สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 515 ต้อนรับสมาชิกใหม่ ได้แก่ อยู่ไสล่ะ เอาเลื่อนคือบ่ไปแล้วบัดนี้ โอ้ เท่าเลื่อนทางพี้เนาะ นี่ไง SSR 999 อื้อหือ กาโล ซอมบี้แมน นกไฟฟีนิกซ์อีก โอ้โห ข้อยสิสู้ได้บ่ล่ะฮะ มา จัดไปก่อน ต้อนรับสมาชิกใหม่สองท่าน เปิดมา ช้านิดหน่อย ฝังสีเงา ใส่ไป หน้ากากปานโชะ กาโลไล่โจมตี ฝังสีเงา ใส่จีนัส โชะเข้าไป หาย คิงเอนจิน ตึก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  โชะเข้าไป บล็อกลูกไฟไปสองลูก เกิดผลตีกระหน่ำบ่ โอ้ โบลอสตีมา ตึง 33,000 ตีธรรมดามา กาโลตีธรรมดา เอา โบลอสข่อยปะเนี่ย ทะเลลึก ทะเลลึก โชะ กัดก่อน นกจิกมา โซนิกข่อยฝังสีเงา ใส่โบลอส หาย กาโลไล่โจมตีมา โซนิกฝังสีเงา ชึกชึก โชะ บ่ตาย มีไม่ย่อท้อ บล็อกไปอีกสองลูก โอ้ เป็นห้า <laughs> แฮงบล็อกแฮงหลายบัดนี้ ซอมบี้แมน สะบั้นแขน ตึง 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 36,000 รีเลือดคืนกลับมา กูกาโลปล่อยหมัด ตึง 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 ใครอยู่ยังคอยอยู่ ยังคอยอยู่ ยังอันนั้น อู้ ตายเรียบร้อย ชึบ กัดก่อน นกไฟฟีนิกซ์ โซนิกฝังสีเงาใส่กาโล ชึกชึกชึก เรียบ โอ้ย บ่ตาย ลืมข้าว บ่ตาย กาโลบ่ตาย มีไม่ย่อท้อ อื้อหือ มีบ่ย่อท้อสองโตพุ้นนะ มา คิงเอนจิน ตึกตึก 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 ตุ้ง เข้าไป กาโลหาย สะบั้นแขนมา ตึง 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 หมัดทะเลลึก ตึง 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 กอง นกไฟฟีนิกซ์อีก <coughs> โอ้ย ถืกเผ่าไม้ โซนิกอย่าพลาดเด้อโซนิก โอ้ย เรียบร้อยเลยโซนิกข้อย ตึง อื้อหือ สะบั้นแขนอีก <laughs> เรียบร้อย ตึง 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 โอ้โห แพ้ เอ้ย ตายเกิดสามตัวเลย สองตัวพุ้น บ่อย่าท้ออีกตัวหนึ่ง โชะเข้าไป สะบั้นแขนใส่ลูกน้องจีนัท ตึง เข้าไป หมัดทะเลลึก ตึง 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 เอ้า หายแล้ว <laughs> โชะ <laughs> ถืกเผ่าไม้ตาย แล้วก็แพ้ นะ คนที่สอง เดี๋ยว ข้อยได้คู่ปรับอีกแล้วคนหนึ่งละ ข้อยได้คู่ปรับมาอีกแล้วหนึ่ง มา คนที่สองมาเนี่ย ต้อนรับ ต้อนรับด้วยการกระทำชำเรา ใส่คอจีนอดนะ ฝังสี่เงา โชะ ดวงหาย บูรอด บ่ตาย บูรอดข้อยคือถึกอึดถึกทนแต่ว่า คิงเอนจินไปตึง ตอกลูกไฟไปสองลูก <laughs> ตีธรรมดาแล้วบัดนี้ บ่มีลูกไฟใส่แล้ว เพิ่มลูกไฟมาหนึ่งจุด จุดกระหน่ำ มา บัดนี้ ฝังสี่เงา ใส่ใคร ใส่ ชึก กระสอบทราย จีนอด <laughs> กระสอบทราย โชะ ให้ตาย คิงเอนจินไป บล็อกไปอีกสองลูก โชะ เหลือสาม ติดเป้าหมาย โอ้ สามตัว มา กดฮิวเนาะ โอ้ย มาใส่อัลติฮิวเสย ตีธรรมดาไปแต่ละตัว มาฮอดรอบข้อยละ โซนิกเดอะแบกข้อย ฝังสี่เงา ชึก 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 เรียบร้อย คิงเอนจินบัดนี้ คิง เอ้า โอ้ บ่มีลูกไฟ ตายละ บ่มีลูกไฟใส่ มาละ สองลูก ฝังสี่เงาใส่ โชว์เข้าไป กี่นัด โอ้ เอาแล้วบัดนี้ หมัดทะเลลึก <coughs> โซนิกเตรียมตายเลย <laughs> ตึง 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 61,000 เรียบร้อย จรวดอร่อย ชูด ตุ่ม เงิน <laughs> เงินเฮ็ดกระสอบทรายเนาะ เฮ็ดจั่งใดเจ้าเป็นกระสอบทราย เรียบร้อย มา คิงเอนจิน ตึกตึก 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 โชว์เข้าไป เรียบร้อย ตายเพราะโซนิก เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวข้อยจะหาวิธีให้ชนะได้อยู่ ทีมนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ เดี๋ยวกลับมาพร้อมกันเอาชนะเจ้านี่ล่ะ